สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดลูกตาลลอยแก้วกินค่ะ นี่ค่ะ ลูกตาลเฮาซุ้มนี้อ่อนค่ะ จะบ่อันเอาค่ะ อันนี้เอาซุ้มแก่แน่จักหน่อยนี่มันจะล้างง่ายเฮาต้องไปแช่ช่องแข็งก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ก่อนพี่น้อง มันจะได้ปอกง่ายค่ะ เอาน้ำเทลงค่ะ อันนี้แช่ช่องฟิตแล้วค่ะ ค่ะอันนี้เครื่องปรุงเฮาก็มีใบเตยค่ะน้ำตาลทรายมีเท่านี้ละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะมาแกะกันค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาปอกละค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มันจะบีออกง่ายเลยพี่น้อง ต้องแช่แข็งๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ ว่ามันจะแกะง่ายบ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มันจะออกง่ายเลยค่ะคันเฮาแต่ต้องแช่ให้เป็นน้ำแข็งเด้อ ของอีสานหามากินนี่ยังบ่เป็นน้ำแข็งปานใดค่ะ มันก็เลย ยังบ่ลอกคักออกปานใดต้องแช่ให้มันเป็นน้ำแข็งค่ะ นี่ค่ะ มันจะลอกง่ายค่ะ คันเป็นน้ำแข็งแห้งออกง่ายพี่น้อง มันจะลอกออกง่ายเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แกะออกเลยค่ะ นี่ค่ะ
เฮ็ดต้มไปจ้ะ
นี่ค่ะพี่น้องแกะออกค่ะค่ะ
ไปใจ
เสร็จแล้วค่ะ ซอยกันค่ะ เอามาซอยกันค่ะ ตอนหนาตอน มักตอนซ้ำใดก็ตามใจชอบค่ะ ซอยเสร็จแล้วค่ะ ลูกตาลเฮาเดี๋ยวเฮาจะไปเจียวน้ำตาลค่ะ ต้มน้ำใบเตยค่ะ ต้มจนเดือดค่ะ จนให้กลิ่นหอมของใบเตยออกค่ะพี่น้อง มันจะมีความหอมของมันค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมของใบเตยแล้วค่ะ กลิ่นหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาใบเตยออกค่ะ ต้มโดนไว้หลายก็บ่ได้ค่ะ เพราะมันจะเป็นสีเหลืองค่ะ น้ำตาลทรายลงเลยค่ะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายแล้วค่ะ เอาลูกตาลลงเลยพี่น้อง ลูกตาลลงเลยค่ะ ลูกตาลลงแล้วค่ะ บ่ต้องคนค่ะ เดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวมันจะแตกละเอียดค่ะ ต้มทิ้งไว้จักสิบนาทีค่ะ มีฟองขึ้นแล้วค่ะ ตักฟองออกค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลูกตาลเฮาปิดแก๊สก่อนค่ะ พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ค่อยไปแช่ตู้เย็นค่ะ มาเด้อบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะ ลูกตาลเฮาค่ะ นี่ค่ะ ตักกินถ้วยหนึ่งก่อนค่ะ ซิมก่อนค่ะ เย็นๆเลยค่ะ แซ่บค่ะ หอมหวาน อืม หอมคักค่ะพี่น้อง หอมใบเตยค่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ